ให้ท่านช่วยหน่อยนะ เออ มีโชค มีลาภอย่าลืมถวายกล้วยน้ำว้าท่านที่บ้านนะ น้ำแดงนะ เลือดท่านไปกินนะ อ่ะหันหลังมาพี่มา เดี๋ยวเคาะให้
อ๋อได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีอีกสองคิว
เออ เอายืดขาไปเลย ผู้ชายเป็นอะไรมา เออ เออ ตรงไหน เอาก้มเลย ก้มเยอะๆนะ เอาไปทำคนละ 300 นะ เอาพี่เสื้อแดงเดินดู
ไม่รู้
เดินดูนะ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะ ไม่ลืมของนะ เออ ไง หายยัง เออ หายไปไม่ต้องสงสัยนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
ใช่ไหม
เอาตรงไหนอีก เอาไป ยืด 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 เออ ดี
รุ่นสีเขียวอยู่
อ้าว เดินดูลงไหม เออ ลงยัง
ลง
อ้าว หันหลังไป 0 ถึง 100 ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
80
อ้าว มาขอพรพระร่ำรวยอีก ให้ท่านช่วยอีกเร็ว เอาเป็นอะไร
หลังกับหัวเข่า
เออ ยืนเลย ยืนเลย ยืน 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 เดี๋ยวผมตีให้ อ่ะ เดิน เดิน เดินดูพี่ลงไหม อ่ะ เดินดูนะ เดินดูนะ เดี๋ยวไปทำคนละ 300 นะพี่ วัดไหนก็ได้นะ
ครับ
ทำคนละ 300 นะ เอา 0 ถึง 100 ลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สัมภาษณ์หน่อยพี่
80
เออ พี่อย่าลืมไปทำบุญคนละ 300 วัดไหนก็ได้นะ
ครับ